Zombie Apocalypse.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมตอนนี้กับช่อง PYB Finland Channel นะครับผมมือนี้15พี่น้องมากินตับกหุ่งนะครับผมนี่ผัก สารพัดผักนะครับผมขนมาเบิร์สวนประเทศไทยนะครับผมทุกผักทุกชนิดนะครับผมวันนี้เราจะมาตำบักหุ่งนะครับผมตำบักหุ่งกินกันนะครับผมวันนี้เราเลิกงานแล้วนะครับผมเราก็มากินกันวันนี้เราว่างนะครับผมเรามาตำบักหุ่งกันนะครับผมไปตำกันเลยจ้า มูกินตำซุมูกินสะดุดประสัน สัตว์บอสัตว์บอ ชัดไหมเอ่ยชัดไหมเอ่ย เออมันคือม่วงสันปะชัดบอก
ชัดแล้วชัด
แชร์ลงเฟซได้หรือมันแชร์ลงเพจดิ เพราะว่า ฟานบักฮุงข่อยฟานบะสู่อีชำนาญอีสานบะสวบแบบพี่น้อง <laughs> ภาพชัดปะ
แชร์ลงเพจเหรอ
เช็คไงเนี่ยแมทธิว
แชร์ลงเพจเหรอ
ไม่มันไล่ในเพจอยู่แล้วไงอ๋อฉันเข้าผิดนี่นาฉันต้องเข้าใน Facebook ตัวเองออกให้หลบเอาโหลให้หน่อยเด้อ
อืม ไล่ไล่ไล่
ตำแซ่บๆจ้า
ไล่ไล่เลย
เอามีเมียละตีฮ่าฮ่าฮ่าสั่นเอาบอกละตัวเขาบอกข่าวลือชื่อ เอาเอาทำไม มีเมลใกล้เคียงกัน
ย้อนกลับก็ได้
เออกดตัวนี้ดิ
อันนี้
เอาเป็น 2543เขียนเป็น2543
ไล่ อันนี้ไล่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 เลยนี่
อะไรในเพจบ่าวอุดรพาเพลิน
โอ้ไล่นี่เพจเอาอย่างสัญญาณเสียบ่ได้เป็นบ้าสิ
แซ่บบอจ้าว่าสั่นผู้ใหญ่บ้านมีผู้ช่วยเยอะเลยหลายพี่น้องหลาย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 ขอเนี่ยใส่รหัสอันนี้ก่อน อยากกลับอยู่แต่ว่ามันกับบ่ได้กลับเพราะว่านี่ล่ะ อยากน้ำโควิดนี่ล่ะ <laughs> อยากน้ำไทยหนังนี่ล่ะ ปาดมีดปาดเตียดกับบ่ขาดไว้ขอโทษด้วยเขาบอกคำบอกอยากฆ่าพี่น้อง ได้ลูกได้เมียเราบักหุ่งก็ต้องฟ้านี่เปลี่ยนดิแต่ว่าฝานตอนไงอยู่กับว่าเป็นหยัง ค่อยนี่ ฝานบักหุ่งบ่ค่อยงามตัวพี่น้องต่ำได้อยู่แต่ว่าฝานบักหุ่งบ่งามแต่ว่าตอนกับสิใหญ่จังหน่อยแน่
เน็ตมันซ่าในบ้าน
มาตามต่อพี่น้องนะครับผมมา บาทที่นี่ ใส่ผงสูตรใส่หลายบ่ ใส่หลายแซ่บหลาย เอาไหมเอาไหมโอ้ยฟง
บอกพี่พง
เอาไหมเอาไหม ปาดผงสูตรจะเก่าบ่เก่าบ่เนี่ยหัวกระเทียมบ่ลง
มานี่ขวด
เอามาส่วนมาขวดไหม ไล่ไหมพี่น้องไล่ไหมถือบ่ล่ะนี่ ถือเพจบ่นี่
ชัดละ
อย่ามาใส่เบิร์ดหันเด้อ
เป็นบ้า ฉันไม่เคยมากินผงสวดจักเทือเด้ออย่ามาบอกปองอะไร
โอ้ยบ้าภาษีอันนี้คนให้สันดอกมัน
ได้แล้วได้แล้ว
ป้า
บ่หลายบ่หลายปานนั้น
เอาละ
บ่หลายปานนั้นพี่น้อง้
โอ ย
มันโคกไง จะแม่นย่านตายคือเป็นยังนึงคือยังบ่ย่าน
เบิ่งเด้อนี่ละพัดตั้งแต่มาอยู่น้ำฟินแลนด์เด้อเบิ่งนี่นะผัก
เป็นยัง
นี่ละมันเหลี่ยมม่งๆอยู่นี่เห็นบ่นี่
น้ำตาลใจเย็น
จังซั่นละใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่อุบัติอุบายน้อยหลายๆก็ล้นมือ
เอ้ย ตำบักพริกก่อน ก็กินได้พี่น้องมันกันจักหน่อยแพ้ผ้าทองนี่กินอ่างหนาไปเลยดิมันสิบาปเพราะว่าคนทองเขาสิคล่ำกินเนาะ กระถือยังกูกระถือมีด
มานะ
ถามเลยสิมอยากปะสิปากสีกบ่วะเอาเหรียญมุกเนี้ย
แมทธิว
คือบ่เหรียญมุกน้องกูเนี่ยสู
แมทธิว
เหรียญมุกน้องกูเนี่ย
สีกนะ
เออ
เอาคือเบอร์ตอนอ่ะ
มันยัง
ให้กูกินเขาคำละตีบนะ
เออ
จบไปไปเลย
ซื้อเปิดวงตลกด้วยกู พักพี่น้องพัก
บอกกันนี่พี่บัวได้ว่าแนวใหม่เด้อ
ล่มแม่ล่มแม่
ฮะ
พักพักพัก
โอ้ย5 บาท 10 บาทกะเล่นเทบานนี่พี่น้อง บีบักนาวกัน หมูกระทากินเขา
ทักทาย FC ทั้งสารคามเด้อ
เออ โอ้ยได้ไล่สุดกับดาราคนดังตัวนี้
เอา
กูมาทุนมีดตัวนี้เธอมีดตัวนี้มันคือบ่เขามันคือบ่เขา
โอ้ย เขาส่งมาให้ข่อยเบิ้งสันดอก
บอกเขาว่าจังได
เขากะว่าพยาบาลรอกว่ามู
เว้ยคือบอกความจริงแต่ว่าบ่ต้องบอกความจริงดอกข่อยหูอยู่พี่น้อง
หน่อยกว่าวิทยาหน่อยนึง
โอ้ย อ๋อบัดดีบอมรูปธาตุด้วยนะจ๊ะเป็นยังไงสบายดีโอ้
โอ้ยน้ำตาเนี่ย
ย
บอกข้างหลัง
กูลืมข้าวมันตื่นปะกันนี่ ปลาแดกเข้มปะวะ
ซี่มึง
มันรสชาติคือปลาแดกปะนี่
ใครโทรมา
รสชาติกับ
ฮะ
รสชาติกับ
คือเสียงอะไร กะปิ แต่บอกฮุงพี่น้อง
เฮ้ย
กินน้ำลายคือมันยังแซ่บกับพี่น้องแซ่บแล้วบอกลงเฟียดลงอย่างไรบ่
เสร็จแล้วจ้า
แซ่แล้วขอบคุณเด้อขอบคุณ มีแต่กระเทยครับแต่มาอยู่น้ำพยาบาลแตกสาวทุกคนครับ จังสั้นแล้วพี่น้องเขาจังว่าเขาจังซ่าเขาเล่าว่าเราเป็นเกียร์เอาเมียอยู่นะ
คู่ฟีดคู่ฟีด เสียบเสียบเสียบนะที่มัน
คู่ฟีด
มันแสบตายมันแสบมันคือเอาอันนี้ให้ไหนเนี่ยพักออกบ่
เอาเบิ่งเอาผักออกก่อนก็ได้
มันจะบอกคือต่างหงได้กันใส่พักอันนี้
เนี่ยใช่ไป
แยกออก
เยี่ยออกใส่จานนี้ก็ได้
เอาหยุมออก
พ่อบ้านใจกล้าก็พี่น้องพ่อบ้านใจกล้ากันว่าอัน แม่บ้านกับสิขันว่าสิอาศัยแม่บ้านที่ได้กินนี่บ่ได้พี่น้องเพราะเขาอยู่ต่างจังหวัดนี่พักพี่น้องพักนี่คนมาจากออสเตรเลียพี่น้องนะครับผมปลูกออสเตรเลียนะครับผมเอามาเลี้ยงอยู่อ่อนเมืองไทยนะครับผม พักนี่คนมาเบิดสวนได้พี่น้องนะครับผมมีทุกชนิดเห็นป่ะนี่ตั้งแต่ภาคใต้ถึงภาคเหนือบ่มีบักสตอซื่อๆ
เอาไป
เอ๊ะ
เอาอันนี้เขาจะห้อยบนเขาจะใส่เลย
ใส่เลย
มันจะนวด
เดี๋ยวเอาให้พี่น้องเบิ่งแม่มันหยังนั่น
หอย อันนี้หอยแครง หอยแครงนะครับผมหอยแครงแล้วก็ปลาหมึกลวกนะครับผมปลาหมึกลวกเทียบไปเลยพี่น้อง
มีพักขนาดแล้วฉันแล้วบอกผิดเลย
ใส่อันข้าวโพดนั่นเลย
เราพูดถึงไม่บ้าน
วาง
หอมดอกผักกระแยงน้ำฟ้าแดงคำลง
กินแต่ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง
ไม่ได้กระเททิ้งไป
จะรีบกลับทำไมกลับบ้านกลับช่อง
แต่เมื่อก่อน
โอ้ย เว้นมีดที่ตัว
ออกมาจาก
มีใส่มือ
เอามีดออกหนีกูเด้อ จับปากพ่อลงเป็นข่าวอีกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อะไรดู
ตัว
ยังนั่นมันนี่โอ้
ใช่ประเดี๋ยวไปเนี่ย
ใส่แล้วไม่ใช่เหรอนั่น แต่ว่าใส่ไม่เยอะเอาใส่อีกหน่อยมันจะได้นัว
มาซิมาแนวมันไปลูก
แซ่บอยู่ได้แล้วเนาะ
เผ็ดบ่
เย็บ ใส่น้ำตาลอีกไหม
เส้นตัน
มันบ่แม่นน้ำตาลปี๊บมันเลยบ่ถึง
ปาด อยู่ว่า
มือไปตรวจโรคนะครับ
เจ้าใส่บักนาวไป
ไลฟ์พูดจี้
ใส่แล้วมาสมมันบ่
ยังบ่ทันสม
เออใส่อีกสู้รถเออ
ทำมาอีกไหม
เอาบัก
หน่อยแน่หน่อยแน่เออเออ
นาว โอ้ย ใต้กูมือนี่กูหัวร้อนแท้ กูว่ากินน้ำหมูอีดีละอันนี้
เอามาบักน้าเอามา
นั่นแม่อยู่หันอยู่พักกันไหม
มีด อย่าจ่าตอนเล่นมีดได้ขอร้อง
เอาดิ
มันเข่าบ่ละนั่นน่ะ
ก็ยังว่าปาดแตดกับว่าเขาทุนอยู่เหนียว
บัก
ตบอีก
ตบ บ่ได้บ่ได้
เดี๋ยวเอามีดนี้ก่อนเด้อ
เดี๋ยวเขาสิบ่ให้เล่น MV นำ
เออ
ยังไม่ยังล่ะ
ห้อยอ่ะ
หา
ห้อยอ่ะ
สวัสดีช่องเคยไทยไทยหา
สวัสดีช่องเคยไทย มันไหนคนแท้
ขอเสียงแฟนคลับพยาฟินแลนด์นะปั๊บ
ไอ้ยี่เราจำว่าเป็น
สีใส่อันนี้วะเนี่ยมีอย่างใส่อีกวะเนี่ย
บักเขือเทศใส่แล้วบักหน้าใส่แล้วบักเขือสีตั้งใส่บ่
ใส่แล้ว เอาถาดมาเอากล่องมาให้รูปเนี่ยลูกเอาโทรศัพท์มาให้รูปเนี่ยลูก
เออเออ
ข้าวปุ้นสิใส่บ่นั่นข้าวปุ้น
ใส่ข้างๆเอามันจะดูดน้ำประเดี๋ยวฉันเบิด
แม่นบ่ จังไดจังมาดูดน้ำดีแท้ เอ้ยมันเป็นตาเสียบแท้เนาะ เทิงบักหอยแครงเทิงปลาหมึก
มันก็สิเสียคือบูเฮ็ดนี่ตัว
โอ้เป็นตาเสียบ
สูงขึ้นนี่นะ
สูงขึ้นอีกเอ้า มึงอย่าจัดกูเด้อบ่ได้กระแทกบ่ได้สแตกเลย
อย่าจ่าเด้อ
ขอลองขอลอง
ขอลองขอลองไล่ๆได้โปรดเห็นใจผู้ใหญ่บ้านสักที
ขอบช่างพันเบิร์ดปุ่นปุ่นปุ่นขอบเออ
เฮียเฮีย
ไม่เหี่ยโอ้ย ใจเย็นๆเด้ออย่าเพิ่งจัดฉันนะขอลองเยอะ
ผู้ใดก็หามจัดเดี๋ยวขออนุญาตใส่ผักก่อน
จานรส
โอ้ยไม่ทันได้ห้อยผักชิ้นเลยอ่ะ
ๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยแตกเซต้าซะเนาะ
นี่ใช่ตาคอย
แล้วมันเตือน
แตกเซซ่าซะหน่อย
พาไปเดี๋ยวเสีย
โอ้เป็นตาแสบเป็นตาแสบครับพี่น้อง
โอ้เขาบ่ได้จาอันนี้ก็ได้
ก็บ่ได้จานดอก
พี่น้องอันนี้ตำบักหุ่งป้า
จับแล้วมันบ่ค่อย
เดี๋ยวจับไว้จับเธอจับ
จับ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 อยู่
เอาลงอีก
เอาลงอีกเอ้า
มันอยู่ความนี้
มันอยู่ความ
พักให้ใส่หมกความ
เมียนใส่ขอบความ
คือได้ดีเด้อควันเลย
ใส่บ่ลูกโดดใส่บ่ บักเทียมนะบักเคียมนะ
อย่าจานเด้อขอร้องอีหลีกูให้แบบ
อย่าจาดเด้อขอลอง
มันหลายคนมันผ่านหลายคนผัก
ลูกโดด
ใส่ไปแล้ว
ถ้าหมุนหมุนที่หลังหมุนทางที่หลังหมุนทางพุ่นหมุนทางพุ่นให้มันเป็น
น้ำเสียนได้แล้วเหมือนกัน
คอยบอกคอยบอก
พ่อคอยบอกคอยจากันเด้อ
คอยบอกคอยจ้า
ได้ไพ่กับให้พวกให้ไพ่กันได้พี่น้องเด้อดีมันเฮียได้นี่
หัว
บอกไปที่ว่ามีอย่างภาษาเรียกทางอย่างนี้แต่หัวมู
มันแต่มันนังหัวอยู่แต่หมูอยู่เดี๋ยวนี้
ไม่ได้
มีใส่
จะรีบหัวทำไมคนโคบัต
นี่ใส่เนี่ย
คือสิแน่เห็นก็ใส่
ฮะ
บ่ต่าง
เห็นอยู่มา
เขาได้ดิ
กินข้าวกินน้ำกันพี่น้อง
กินข้าวกินน้ำด้วยกูอะไรก็ได้
มาโนซีมาเขาวงเลยมีแต่ผู้เฒ่าๆอยู่น้ำกันมาชุนแถ่
เฮ้ย
มาหอยห่อหอย
กินได้แล้วมาสั่นมันคลายเครื่องแล้วครับผมครับครับคุณแม่
ครับ
ฮะ
ไม่เห็น
เจ้าตาหนังมันเนี่ย
ไม่เห็นเนาะ
เอาเลยไปเห็นกินเลย
ไปสีกินข้าวกำบ่ข่อยกิน
สาวแถมของกำเนี่ย
ผู้สาวแถมข้าวกำด้วยนี่แถมอย่างว่าข่อยไปซื้อได้นี่
จ้า
เราถือออกมาล่ำข่อย
เต้อู้
ออกมันนี่คืออย่างนี้ตัว
พี่น้องซุ้มมาเนี่ยถาดพวกนี้ตังคุณนะพี่น้องเขาไปไหนอุ้ยสวรรค์เด้
เครื่องใส่เครื่องตั้มบักฮุงมาเด้อกินอ่างกับยาสีเป็นบาปเด้อ จักทุ่มแล้วบ่แม่นเขาสิปล่อยเฮาหรือสิ
เอาจารย์ไม่หนุ่ย
โอ้หัวแต่2 ทุ่ม
ให้ดูว่าซาน
เฮ็ดบาปเด้อนี่สันมากพี่น้อง
หนูตัวใหญ่เท่าพุ่น
คือเขามีสอนเขาก็ได้กินแต่สอนอย่างเดียวว่ะ
นี่อย่างของเขาปลาหมึก
กินกับพงเนี่ยเดี๋ยวเหนียวให้เดี๋ยวต้อง
จำเบ้
หอมผักนี่เดี๋ยวเนี่ยพอเลยหอมดีป่ะ เสียปะข้าวเหนียวมาจะปั่นเนี่ย ไทยเป็นไทยเป็นไงบ้าง
อื้อหือ
ใช้หลักใช้ข้าวเหนียวฉันเลย ครับ
บอกกันพูดเลย
มาแค่มาแค่ เอาลูกคนไทยกัน
มันตัดกับวิดีโอไป
เอามาถ้วยเจ้าถ้วยอยู่บ่
อันนี้อิ่มไป จบเอาอยู่ปะ
ถ้วยเจ้ามาถ้วยเจ้ามา
เอาพอแล้วครับพอแล้วครับ
เพราะเรากสิทีมายาได้ป่ะนี่
พระอาจารย์มาสมปอน
รู้สึกไหนขอบคุณเนาะ
เสียดายเดียว เอาพูดเขาสิมาละเอาพูดอ่ะยังไงยังสิ
เอาถุงขยะ มันบ่ได้แล้วไม่มีใครกินหรอกกินอย่างเดียว
ทีมบนเนาะ โอ้เสียดายไปเอามาเบิ่งด้วยครับพุ่นนะเอามาเบิ่งเลย
กูว่าแล้วซื้อหลายครับว่า
ไป
ว่าหมูหลายนะสูซื้อกับพุ่นแล้วเป็นเข่งพุ่นนะ
มันเพลียไว้
เป็น กระจาดหน่อยพุ่นนะว่าเบิร์ดจำพี่น้องยังไงแน่นี่ เอาไปพื้นเขาก็จะมากินแล้วก็จะได้ถิ่มด้วย
ฮอดกินอุดรบ่วะ
มันบอ
เอาขึ้นเครื่องบินไปได้อยู่บ่
ขึ้นได้แต่ว่าคนสิฮอดมันก็เป็นแน่เออหรอตัว
เอาไว้สิก็กินเลยบ่
ว้าย
Sorry
เอาไปให้ย่ามเอาไปให้ย่าม
เออย่าแม่นเขาหนึ่ง
พวกสุดท้ายเอาไปให้เพิ่นนะ
แม่ที่พวกแท็กซี่ครับขี่ยนยานและผู้โดยสารเป็นนายอาบายผมเป็นแหล่งแพงหรือหน่อยขั้นราคาผมส่งนั้นตกลงบ่ได้ให้ไปขึ้นรถเมล์ขับตอนเดตะเบนส่งโดยสารบริการแบบแต่คนยังเบี้ยวไฟเขียวขึ้นอาผมเปลี่ยนเกียร์หนึ่งให้มันถึงบันเบาอากันแล้วจังลงทางคดโค้งมองเวียนใหญ่ไฟแดงออกคนแห้งคนโวยและผู้โดยสารห้องมองขาซ้ายป้าเดี๋ยวตายคาที่ชีวิตขับแท็กซี่บ่มีได้พักเอาพอค่าเช่าก็ยังไม่ได้วันนี้ค่าเช่าก็ยังไม่ได้วันนี้
ไปสิไปก่อนนะบอกโจ้กัน เอาก่อนโจ้ก่อน
แท็กซี่แท็กซี่ไปเรื่องขาดเงินละขาดเงินเปิดเครื่องสงสารไปเรื่องเถิดแม่ควันตา จอดกันเป็นแถวแถวเชฟจอดกันเป็นแถวแถว มาแล้วแท็กซี่คันเก่าขอเล่าให้ผมสักหยอกขอเล่าให้ผมสักหยอกผมจะได้ออกรถไปหาเงินละผมเพิ่นละแต่มองสองแถว น้องเก่าก็เลยไม่เรียกแท็กซี่รถผมรับบริการอย่างดีคนขับแท็กซี่ก็ยังไม่มีลูกเมียเบียร์กับเหล่าสิเอาเป็ดนิดหน่อย
เอา
เบียร์กับเหล่าสิเอาเป็ดนิดหน่อยรถถอยจอดไปอย่าพอได้ขนามันเข้าสู่บ้านนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เติมสติมบนแห้งขาสะแพงเอาให้มองดูไปหลังคาแท็กซี่เสาขั้นสิมองรถไฟอาแพงเอาบ่ตีตุ๊บตุ๊บ
Zombie Apocalypse.